เชื่อว่าหลายคนนะครับโดยปกติแล้วก็ชื่นชอบดารานักร้องไอดอลตัวการ์ตูนหรือตัวละครสมมุติมากกว่า1ตัวละครอย่างแน่นอนรวมถึงแฟนคลับน้องลิซ่าแบล็กพิงกก็เช่นเดียวกันวันนี้เราจะมานําเสนอ11ตัวละครนะครับที่เรียกได้ว่าแฟนคลับต่างเห็นพ้องต้องกันว่า น้องลิซ่าแบล็คพิงคเนี่ยโคเวอร์ over, หรือแสดงบทบาทสมมุติของตัวละครเหล่านี้ได้อย่างสบายเลยเกินหากมีตัวละครไหนที่ท่านผู้ชมคิดว่าน้องเหนือเพิ่มเติมจากนี้ก็พิมพ์ไว้ได้เลยครับ1นนะฮะ ไม่รอช้าแนนโนครับถือเป็นซีรีส์ที่มาแรงที่สุดในหลายประเทศทั่วโลกนะฮะในตอนนี้โดยความที่มีสไตล์เอกลักษณ์โดดเด่นกันมาถึงของเด็กให,กใหม่ผมมา้าที่เข้ามาเรียนกลางเทอมนะครับสร้างความสนใจให้นักเรียนอยู่เสมอยิ่งเป็นเด็กสาวน่ารักผมมาแล้วตรงนี้แหละครับที่หลายคนบอกว่าน้องลิซ่านี่สแสดงบทบาทสมมติเป็นแนนโนได้อย่างสบายเลยทีเดียวแต่เด็กสาวคนนี้นะครับไม่เพียงแค่เข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเพื่อนๆในห้องเท่านั้นเธอยังมาเปลี่ยนระบบสังคมอีกด้วยแหมถ้าให้น้องลิซ่าไปเล่นนี่สงสัยแฟนๆกีทสลบครับ งานนี้เปิดมาตัวละครแรกก็เรียกได้ว่าน่ากลัวกันนิดๆเลยดีกว่าไปดูตัวละครถัดไปอันนุ่มนวลกันดีกว่าครับ2อนะครับแอนนาจากเอลซ่าในอาณาจักรแห่งเอเลนเดลนะฮะพระราชาพระราชินีมีทิดาสองคนครับเจ้าหญิงเอลซ่าพระธิดาองค์โตและเจ้าหญิงแอนนาพระธิดาองค์เล็กนั่นเองเอลซ่านั้นเกิดมาพร้อมพลังความสามารถพิเศษนะฮะในการเสกน้ําแข็งออกมาได้ดั่งใจ ส่วนแอนนานั้นเป็นหญิงสาวที่นุ่มนวลเธอเป็นคนที่มองโลกในแงด่ดีและห่วงใย,ยผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอถือว่าเป็นตัวละครที่ถูกใจเด็กๆหลายๆคนนะครับส่ละแอนนาเวลาน้องลิซ่าย้อมผมสีน้ำตาลบวกกับตาตมโกของเธอนะฮะหลายคนถึงกับนึกถึงแอนนาขึ้นมาเลยทีเดียวแหละอันดับ3ครับลาล่าคอฟนะฮะตอนชุดของเพลงคิวดิสเลิฟออกมานี่หลายคนถูกใจมากๆครับกับคอนเซ็ปต์ชุดนี้โดยเฉพาะแฟนคลับทูมไรเดอร์นั่นเอง เรื่องราวของลาลาคอฟนะฮะเกี่ยวกับสาวสวยนักสำรวจมีทั้งเรื่องราวของนาฬิกาโบราณนาฬิกาที่สามารถใช้เปิดเวลามิติและห้วงอวกาศได้ลอล่ามีเพียงเวลาแค่48ชั่วโมงเท่านั้นก่อนที่ดาวเคราะห์ทั้ง3นะจะโคจรมาแนวเดียวกันและทําให้โลกต้องดับสลายไปถ้าให้น้องลิซ่าไปเล่นนี่เรียกได้ว่าคงบูกระจายแน่นอนครับงานนี้แต่หลายคนก็ลงความเห็นว่าทรงผมเจนนี่ก็สามารถ cover เป็นลาลาคอฟได้อยู่นะอันดับ4ครับเซเลอร์มูนฮะแหมกระตูนี้ดักแก่หรือเปล่าเป็นการผสมผสานระหว่างเนื้อเรื่อง มนติกการ์ตูนฉบับผู้หญิงนะฮะสู้กับเหล่าไวร้ายทั้งหลายซึ่งมียอดขายรวมกันถึง12ล้านเล่มนะฮะต้องเรียกได้ว่าน้องลิซ่านี่แสดงเป็นพลังแห่งจันทาเราจะลงทันเจ้าเองได้สบายเลยทีเดียวละงานนี้อันดับ5ครับคีโอพัตตาครับจากตอนที่น้องลิซ่าใส่ผ้าคลุมหัวในรายการคิงดอมทางช่องเอ็มเน็ตเนี่ยนังหลายๆเรื่องนะฮะมักจะวาดภาพของคีโอพัตตาให้เป็นหญิงสาวแสนสวยมีสเสน่ยยั่วยวนใจใชายหลายคนนะฮะ และนางก็ใช้ความสวยของเธอเองเนี่ยแหละเป็นอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทางการเมืองชื่อเสียงรวมถึงสติปัญญารูปร่างของนางนะฮะเรียกได้ว่าใครเห็นก็ต้องสะดุดตาครับ ไม่จางจากน้องลิซ่าแบล็กพิงเลยแหละอันดับ6ครับเทเลทับบีฮะมีคนบอกว่า4ีสาวแบล็กพิงนั้นน่ารักเหมือนเทเลทับบีนั่นเองสาระเทเลทับบี้นะฮะสาระไทยที่เกิดไม่ทันมันเป็นซีรีส์สำหรับเด็กๆออกอากาศตั้งแต่ปี1 9 9 7นะฮะโดยเทเลทับบีเนี่ยความจริงก็เป็นมนุษย์ต่างดาวนะสาระไทยที่ยังไม่เคยเห็นหน้าของเจ้าของตัวจริงที่ใส่ชุดหุ่นอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมแปะไวทไทยคลิปให้ครับอันดับ7จ็ดฮะสโนไวท์ฮะโดยเฉพาะชุดที่เธอไปออกรายการยูทิวิดียูนะครับกับทรงผมที่ช่างเข้ากันเหลือเกินนะสโนไวท์คือเจ้าหญิงแสนงามที่ถูกราชินีใจร้ายกันแกล้งนั่นเองนะครับท่านผู้ชมราชินีเนี่ยจะเฝ้าถามว่ากระจกวิเศษใครงามเลิศในปัตตภีส่วนกระจกก็จะตอบว่าสโนไวท์นั่นเองนะฮะ ถ้ามาถามยุคนี้ก็ต้องตอบว่าน้องลิซ่านั่นเองครับส่วนใครเป็นแม่มดไลค์คอยกั่นแกล้งนี่ท่านผู้ชมต้องคอยคิดดูนะคะรับว่าใครนะพีมวยขำๆได้นะฮะเป็นแอนตี้ทั้งหลายหรือเปล่าอันดับแปครับยูเมโกะนะฮะแฟชั่นจากยูริยูเช่นเคยเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะฮะที่สืบทอดการสอนระบบอันเป็นเอกลักษณ์มากก,กว่าร้อยปีนะฮะไม่เน้นวิชาการครับเน้นการพนันเป็นหลักเรียกภาษาทางการเรียกการเดิมพันละกันนะฮะซึ่งนักเรียนหญิงที่เพิ่งย้ายโรงเรียนมาเนี่ยก็เป็นสาวสวยที่ชื่นชอบความเสี่ยง ความสุขกับการเดินพันนะฮะมองเทคนิคการโกงของคนอื่นได้อย่างแนบเนียนต้องบอกว่าตัวละครนี้หลายคนชื่นชอบมากนะครับด้วยเอกลักษณ์และก็ความฉลาดหลักแหลมของเธอพร้อมกับหน้าตาที่สะสวยและหน้าม้าผมดำครับนั่นเองอันดับ9ครับเอาใจเด็กๆด,ด้วยตัวละครในเว็บตนนะฮะความจริงต้องเรียกว่านิยายฟิกทั้งหลายนั่นเองความจริงลองลิซ่าไม่ได้เหมือนนะครับ แต่ละครเหล่านี้ตั้งใจให้เหมือนน้องลิซ่ามากกว่าเอาคนที่เราชอบเนี่ยไปแต่งเติมสีสันสร้างสรรค์จินตนาการของผู้เขียนเพิ่มอรรถรสแล้วรังสรรค์ออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้อ่านนั่นเองครับให้โดนใจผู้อ่านนั่นเองจะได้มีคนมาติดตามนักเขียนเหล่านี้เยอะๆอันดับ1ิครับอันนี้น่าจะถูกใจหลายคนหลายวัยนะฮะตัวละครที่เรียกได้ว่า เป็นตัวละครแห่งยุคตัวละครน,นึงในช่วง10ปีที่ผ่านมาครับกับมิคาสะนะฮะจากเรื่อง Attack on Titan เล่าถึงโลกมนุษยชาตินะ,ะที่ถูกคุกคามจากเหล่าสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์หรือเรียกว่าไตทตันนั่นเองจนทําให้สูญเสียทั้งประชากรและพื้นที่จํานวนมากนะฮะความหวังเดียวในการต่อสู้สึกครั้งนี้นะครับฝากไว้ที่เอเลนนะฮะซึ่งเป็นตัวละครหลัก และคู่กับมิคาสะนะครับถึงแม้ตอนสุดท้ายจะไม่แฮปปี้เอนดิ้งเท่าไหร่ในสายตาหลายคนนะจ๊ะซึ่งมิคาสะนะครับเป็นเด็กสาวพูดน้อยมีที่ใสนิ่งๆจนดูเหมือนเย็นชา เธอเป็นลูกสาวบุญธรรมของครอบครัวเอเลนนั่นเองนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เท่ที่สุดในคลิปนี้เลยก็ว่าได้นะฮะที่สําคัญทุกคนต่างเห็นพ้องต้องกันว่านี่แหละรครับคือน้องลิซ่าเวอร์ชันแอนิเมตนั่นเองอันดับ11นะฮะแถมท้ายตัวละครโปรดของผมอีกตัวหนึ่งครับโทมิเอะครับจากอาจารย์จุนจิอิโต้นั่นเองเป็นหนึ่งในตัวการ์ตูนที่เรียกได้ว่าเป็นสีสันที่สุดของคลิปนี้ก็ว่าได้นะฮะเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างแนนโนแห่งประเทศไทยด้วยนะครับท่านผู้ชม แต่ต้องบอกว่าตัวละครนี้ค่อนข้างน่ากลัวน,นิดนึงนะฮะใครขวัญอ่อนก็อย่าเพิ่งไปดูเนาะแถมท้ายนะครับจำหญิงจีนคนนี้ได้ไหมฮะเคยมีบอกว่าน้องเขาเนี่ยหน้าเหมือนลิซ่าแบล็คพิงมากนะครับอาจารย์สาวแท่สั่งท่านนี้นะฮะเป็นอาจารย์สอนวิชาประวัติศาสตร์ในเมืองฉงชิ่งโดยความที่ดวงตากลมโตริมฝีปากอวบอิ่มมีแก้มนิดๆน,นะฮะหรือแม้แต่ทรงผมต่างก็บอกว่าคลลิซ่าสุดๆเลยเนี่ย หลังเกิดกระแสขึ้นมานะฮะเธอก็ได้รับความโด่งดังในโซเชียลจีนเป็นอย่างมากครับตอนนี้โดยมีนักศึกษามากมายนะครับพากันต่อคิวเข้าแถวเพื่อไปโรงเรียนวิชาของเธอหรือบางคนก็ถึงขนาดแอบ,บดักรอเธอเลยนะครับยืนมองที่ประตูเพื่อหวังจะเห็นอาจารย์สาวนะฮะเรียกได้ว่า ไม่เห็นลิซ่าเวอร์ชั่นเกาหลีเวอร์ชันไทยนะครับเห็นลิซ่าเวอร์ชันจีนก็ยังดีเห็นหรือ,อยังครับถึงความคลั่งไคล้ของชาวจีนที่มีต่อตัวรองลิซ่าแบล็คพิงคครับส่วนท่านผู้ชมคิดว่าชื่นชอบตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์ไว้ได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ดูกันเพื่อความบันเทิงสนุกๆเนานะ